สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้กับสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับ มีท่านผู้ชมขอเข้ามานะครับผม ในสูตรแต้มรวมในคลิปนี้ก็จะมีอยู่3สูตรนะครับที่จะเอามาฝากกันนะครับให้พิจารณาดูนะครับ ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว1สูตรแล้วก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ2สูตร อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับที่ ลงงวดที่แล้วนะครับ สถิติของสูตรนี้ก็ ยังไม่หลุดนะครับจากงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับคืองวดที่ออก935นะครับสถิติยังไม่หลุดแต่ว่าเป็นตัวเลข6ตัวนะครับสูตรนี้ ลงให้ดูงวดแรก1มีนาคมนะครับเข้ามา4งวดติดนะครับ4งวด งวดที่แล้วที่ลงนะครับก็คือ879012นะครับกับผลรางวัลที่ออกนะครับ2ตัวบน919ตัวที่เข้ามานะครับก็คือเลข0นะครับแต้ม0นะครับ1บวก9เป็น10นะครับผลของแต้มรวมก็คือเลข0นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราจะมาตามดูนะครับสูตรนี้แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับ อันนี้16งวดที่ออก1เมษายน16เมษายนนะครับ อันนี้ของ16เมษายน65นะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับเรามาตามต่อนะครับกับสูตรนี้ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับอนาคตนี่ เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอนะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับจากสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับตำแหน่งของสูตรนี้ก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1นะครับหลักร้อยก็คือ เลข8นะครับ8 5 9หลักสิบคือเลข5หน่วยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข3ก็จะเป็นนะครับ8บวก5เป็น13นะครับ13บวก3เป็น16ได้เลข6ได้เลข6นะครับตัวแรกก็ให้ลบ1นะครับ ก็จะเป็น5แล้วก็บวก2นะครับก็จะได้เลข7บวก1นะครับ8 9 0นะครับบวก1บวก1ทั้งหมด6ตัวนะครับสูตรนี้6 5 7 8 9 0นะครับ2 พค65นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับเป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับแต้มรวม2ตัวบนจากสูตรเก่างวดที่แล้วลงชนเทียบชนนะครับกับสูตรที่เป็นสูตรนับเรียงเหมือนกันนะครับ ชนกันที่1กับ2แต่ว่าผิดนะครับสูตร1ผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาตัวชน1กับ2ผิดนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มี2สูตรใหม่นะครับมา เทียบชนนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับก็คือ2สูตรนี้นะครับ2สูตรนี้สถิตินะครับเข้ามา จากงวดที่ออก2 3 5นะครับ งวด2 3 5ชนกัน2ตัวนะครับ8กับ9 2 3 5 2ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ3 5 3บวก5เป็น8นะครับก็คือแต้ม8นะครับเข้ามา อันนี้2สูตรใหม่นะครับเป็น2สูตรใหม่ งวดต่อมานะครับชนกัน4กับ5นะครับออก0 6 8 6บวก8เป็น14นะครับแต้ม4เข้ามา งวดต่อมานะครับชนกัน2ตัวนะครับ8กับ1นะครับผลรางวัลที่ออก308 0บวก8นะครับก็คือแต้ม8แต้ม2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับชนกันที่3กับ6นะครับ2ตัวเหมือนกัน ผลรางวัลที่ออก5 9 7นะครับ9บวก7เป็น16นะครับ ผลของแต้มรวมก็คือเลข6นะครับ งวดต่อมานะครับชนกัน4กับ5นะครับ2สูตรนี้ผลรางวัลที่ออก905 0บวก5ก็คือ5นะครับแต้ม5 งวดนี้ชนกัน3ตัวนะครับ3 5 6ผลรางวัลที่ออก8 6 7นะครับ6บวก7เป็น13ผลของแต้มรวมนะครับคือเลข3งวดนี้ชนกัน2ตัวนะครับ8กับ9ผลรางวัลที่ออก6 1 8นะครับ1บวก8เป็น9นะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้ม9แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาชนกัน3ตัวนะครับ7 8 0นะครับผลรางวัลที่ออก9 1 9นะครับ1บวก9เป็น10นะครับผลของแต้มรวมก็คือเลข0ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับว่าจะ ได้ตัวไหนนะครับจะชนตัวไหน เรามาดูสูตรก่อนนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1 0บวก2บวก4เป็น6นะครับ ได้เลข6นับเพิ่มไปนะครับ4ตัวนะครับสูตรนี้6 7 8 9นะครับผลรางวัลที่ออกก็คือ53นะครับก็คือแต้ม8นะครับ งวดที่2นะครับบวกกันแล้วได้4 5 6 7นะครับออก0 6 8นะครับ6บวก8เป็น14นะครับแต้ม4งวดต่อมา8บวก6เป็น14 14บวก4เป็น18นะครับได้8 9 0 1ผลรางวัลที่ออก308นะครับก็คือแต้ม8งวดต่อมานะครับ9บวก0บวก4นะครับเป็น13 3 4 5 6นะครับออก5 9 7นะครับ9บวก7เป็น16นะครับแต้ม6 0บวก7บวก5เป็น12นะครับ2 3 4 5ผลรางวัลที่ออก905นะครับก็คือแต้ม5งวดต่อมานะครับ0บวก7บวก5เป็น12นะครับ2 3 4 5ผลรางวัลที่ออก8 6 7นะครับ6บวก7เป็น13นะครับแต้ม3วัดต่อมานะครับ7บวก3เป็น10 10บวก7เป็น17นะครับได้7 8 9 0ผลรางวัลที่ออก8โทษที6 1 8นะครับ1บวก8เป็น9นะครับแต้ม9แล้วก็ของงวดที่ผ่านมา9บวก0บวก8เป็น17นะครับ7 8 9 0ออก9 1 9นะครับคือแต้ม0นะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ3บวก8เป็น11 11บวก5เป็น16นะครับ ได้เลข6นับเพิ่มนะครับ7 8 9นะครับ4ตัวนะครับสูตรนี้2พค 65 นะครับ เป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับจะมีสูตรไหนมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกบวกหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยร้อยท้ายคอ2นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีก1งวดนะครับแต่นี้เอามาเทียบชนจากงวดที่ออก2 3 5เหมือนกันนะครับ2บวก8เป็น10บวก9เป็น19นะครับสูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรเทียบชน9 2 5 8 1 4นะครับแต้มที่เข้ามาก็คือแต้ม8นะครับ9 2 5 8 1 4เหมือนกันนะครับ8บวก6เป็น14นะครับแต้ม4 2 5 8 1 4 7นะครับออก308นะครับก็คือแต้ม8 7 0 3 6 9 2นะครับ9บวก7เป็น16นะครับแต้ม6 5 8 1 4 7 0นะครับออก905นะครับ05ก็คือแต้ม5 3 6 9 2 5 8ออก8 6 7นะครับ6บวก7เป็น13 3 6 9 2 5 8ออก6 1 8นะครับ1บวก8เป็น9ของงวดที่ผ่านมา6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับ8 1 4 7 0 3ผลรางวัลที่ออก919นะครับแต้ม0อันนี้เป็นสถิติทั้ง2สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ ทั้ง2สูตรไม่ผิดตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับของงวดนี้ตัวที่ชนนะครับจะได้ตัวไหน ของงวดนี้นะครับ9บวก5เป็น14 14มาบวก9เป็น23นะครับได้เลข3เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ3 6 9 2 5 8นะครับ ทั้งหมด6ตัว2 คค 6 5นะครับ3 6 9 2 5 8นะครับงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกัน3ตำแหน่งก็คือหลักร้อยบนหลัก10ล่าง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวชนนะครับทั้ง2สูตร สูตรนี้ได้3 6 9 2 5 8นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ จริงๆจะเอาตามสูตรนี้เลยก็ได้นะครับ4ตัวไม่ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบชนกันดูนะครับ2สูตรนี้ ก็จะชนกันที่เลข6นะครับ เลข8แล้วก็เลข9นะครับ3ตัวนะครับงวดนี้6 8 9อันนี้เฉพาะ2สูตรใหม่นะครับเทียบชนให้ดู2สูตรใหม่ส่วนสูตรเก่าเดี๋ยวค่อยมาชนมาเทียบดูนะครับอันนี้จะเป็น2สูตรใหม่ที่เข้ามายังไม่หลุดนะครับที่จะมาให้พิจารณาดูนะครับในงวดวันที่2นะครับ เป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับ จะมาไหมนะครับจะมีแต้มไหนมาไหมนะครับ6 8 9นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปจับดูนะครับกับตัวเลขที่ท่านชอบนะครับหลัก10หลักหน่วยจับดูแล้วมันเข้า สูตรไหมหรือว่าใครที่คิดว่าไม่มั่นใจในสูตรแต้มรวมก็ไม่ต้องเอานะครับก็ดูไปผ่านๆดูไปประกอบนะครับ หรือว่าจะดูไปเป็นตัวเน้นนะครับตัวที่เราชอบก็อย่าไปทิ้งนะครับ ตัวที่เราคิดว่าที่เราชอบก็ ถึงจะไม่ตรงแต้มรวมก็ ไม่ต้องทิ้งนะครับก็เอาตามที่เราชอบส่วน แต้มรวมก็ถ้าอยากจะเน้นก็เน้นไปนะครับผม ทีนี้ถ้าเรามาดูทั้ง3สูตรนะครับรวมสูตรเก่าด้วย ตัวชนนะครับจะมีกี่ตัว2สูตรชนกันแล้วที่ตัวนี้นะครับทีนี้ กับอีกสูตรเก่าที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ที่เข้ามาตลอดเหมือนกันนะครับสูตรนี้แต่เป็นตัวเลข6ตัว ถ้ามาดูทั้ง3สูตรนะครับตัวที่จะชนกันทั้ง3สูตรนะครับก็จะมี ตามนี้นะครับ แต้ม6นะครับ แต้ม8แต้ม9นะครับเพราะว่าในสูตรนี้ก็มี6เหมือนกันนะครับมี8เหมือนกันมี9เหมือนกันสรุปก็คือ ทั้ง3สูตรนะครับชนกันที่6 8 9นะครับทั้ง3สูตรนะครับ ส่วนตัวรองนะครับตัวรอง จะมีตัวไหนก็ลอง ก็จะมีเลข7นะครับ เลข 7 เลข 7 จะมีอยู่2สูตรในสูตรนี้จะไม่มีเลข 7 นะครับก็จะมีในสูตรนี้ แต่จริงๆผมสรุปก็อยากจะเอาตามนี้นะครับ เพราะว่า4ตัวเองนะครับก็คือตัวชนก็มี6 8 9อยู่แล้วนะครับก็เพิ่มไป7อีก1ตัวนะครับก็ไม่เป็นไร4แต้มนะครับคิดว่านะครับคิดว่าถ้าจะ <coughs> นั่นก็ เอาตาม สูตรนี้นะครับ ก็ได้นะครับเพราะว่า4ตัวก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับสูตรแต้มรวมตัวชนก็คือ6 8 9นะครับทั้ง3สูตร ตัวรองนะครับก็เลข7นะครับก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับสูตรแต้มรวมนะครับ จะมาไหมจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ การตัดสินใจนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับชอบถูกใจจะนำไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ